S ไปเลย จบไป S 4ดาว แล้วก็เอาไมเลทเลขสาวเจ้าป่าสวย S S S ดิมันต้อง S ไม่ S ไม่ได้แล้วตู้เนี้ยมันตู้ S นะเว้ย จูบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จูบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
เพื่อเป็นความบันเทิงแก่เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะถลุง 15,000 เพชรนี้ให้หมดเลย ถ้าได้ Epic มาก็อัพดาว ถ้าได้เอสเปโซมาก็ดี ถ้าได้สาวเจ้าป่ามา ผมอยากได้มาตั้งนานแล้ว เพื่อความสุขความบันเทิงแก่เพื่อนๆทุกคน แล้วเผื่อว่าผมจะได้อัพดาวชาเอม อัพดาวตัวละครตัวอื่น ตัวละครผมดาวน้อยเพื่อนๆ ดาวน้อยมากเนี่ยชาเอมผมดาวเดียว ดาร์กช็อปผมไม่มีดาว แวมผมไม่มีดาว สมุนไพรผมไม่มีดาวทับทิมผมไม่มีดาว แต่ว่าถ้า15,000เพชรหมดแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย เราก็จะไปเล่น God of War แบบหัวร้อนกัน <laughs> ไป ลุย จริงๆถามว่ามันสำคัญไหมเรื่องดาวมันก็สำคัญ แต่ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆหลายคนดองเพชรไว้ เพราะว่า rate มันแย่มากเพื่อนๆ rate มันแย่จริงๆ ถามว่าไอ้เรื่องการเปิดตัวเปิดดาวอ่ะมันสำคัญแน่นอนครับ ตัวละครเราเก่งขึ้นได้เพราะดาวอยู่แล้วด้วย หลายคนที่เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยพี่ผมผ่านนะ พลังผมเอ้ยเลเวลผมเท่าพี่เลย แต่ความต่างคืออะไรรู้ป่ะดูตัวละครผมดิดาวแบบว่าแย่มากเลยอ่ะ1ดาว2ดาวบางตัวหลายตัวไม่มีดาวด้วยตัวสำคัญสำคัญในทีม เพราะฉะนั้น รออะไรอยู่เล่า <laughs> คนนก level up ว่ะ มากระดวงว่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ดวงดีอ่ะวันเนี้ย อะไร มายังไงอ่ะ เฮ้ย ตัวฟรีอ่ะ เพื่อน อะไรอ่ะ ตัวฟรีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่มีด้วยตัว <laughs> หมาป่า ไอ้เหี้ยแล้วคือตัวไม่ใช้เลยอ่ะ ไม่ใช้ไม่เท่าไหร่ ไม่เคยเห็นใครใช้แม่งเลย ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีเอามาอีกตัว มึงจะ epic 3ครั้งติดไม่ได้นะ โอ้โถนึกว่าจะมา3ครั้งติด ผมจะเลิกเปิดตู้เอเปโซนะ ผมจะมาเปิดตู้ระดับสูงนะครับ เพราะว่า rate มันกระจายกันดีกว่านะครับ 15,000 เพชรนะ ทีเดียวเอาให้ หมดไปเลย ป่ะ ไอ้เหี้ยมาตัวเดียวมันดีเหรอวะ โอ้โห ตาแดงแจ๋เลย คือสาวเจ้าป่าเนี่ยได้เศษก็ยังดีนะตอนนี้คือได้เศษก็ยังดีนะครับผม เศษไง คือขอแค่เศษก็ได้เฮีย เอา S 4ดาวเหรออาจจะให้ไปเปิดตู้ S เหรอก็ได้ตามใจ ได้งั้นอีกที่เหลือไปลงตู้ S นะ หัวฟ้า มันต้องหัวเขียวใช่ป่ะที่เขาบอกว่าหัวเขียวต้องยืนตัวขวาถึงจะได้ epic แน่นอน เรียบร้อยเกลือแดก เฮ้ยอัศวินดาวอัพว่ะ เศษเมื่อกี้เศษ S เท่าไหร่นะ54 54ขาดอีกตัวหนึ่งได้เลยขาด S ตัวหนึ่งได้เลย อัพดาวเลย ถ้าได้เอสเบโซผมว่าน่าจะผ่านเลยนะเพราะว่า damage ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงใช่ปะ เขี่ยนางฟ้า หัวเขียว อะไรเนี่ยแบล็คเบอร์รี่ S อีก14อีก14เศษ ไมเลทพอด้วยจะบอกเพื่อน อีก14เศษแล้วไมเลทพอด้วยคือตอนนี้ผมมีทางเลือก2ทางคือจะเอา S 4ดาวแล้วก็ตัดใจเรื่องสาวเจ้าป่าไปหรือจะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้น <laughs> แล้วก็เก็บไมเลทไว้แลกสาวเจ้าป่า วู้ได้ไมเลทมาอีกรอดูอีก2แพ็ค2แพ็คนี้ถ้ามี S มาสักตัวหนึ่งโอเคผ่านเลยรอดเลย กูว่าแม่งต้องไปเล่น God of War แบบหัวร้อนน่ะ อ๋อไม่มี S เหรอครับเอาชิบหายแล้วซวยไป งั้นก็แลกสาวเจ้าป่าเลย จบไปอยากได้มานานแล้วแพ็คสุดท้าย สองตัวสองตัวสองดิสองไอสัตว์มันต้องสองตัวแล้วตอนเนี้ย ตัวเดียววะ เอสไปเลย เอสไปเลยจบไป เอส4ดาวแล้วก็เอาไมเลทเลขสาวเจ้าป่าสวยเอส4ดาวไมเลทแลกสาวเจ้าป่าสวยสวย เอส เอส เอสดิมันต้องเอสไอสัตว์ไม่เอสไม่ได้แล้วตู้เนี้ยมันตู้เอสนะเว้ย เพื่อนๆครับผมอะปกติอะเพื่อนๆก็น่าจะทราบดีนะว่าสาวเจ้าป่าเนี่ย ผมมาเฝ้ารอมาแบบ เฝ้ารอมาโคตรนานอะผมอยากได้มันมานานมากแล้วเพราะว่าการผ่านด่านหรือว่าการทำทีม arena เนี่ยสาวเจ้าป่ามันเป็นตัวที่ผมอยากได้แล้วผมไม่มีเนี่ยมันขึ้น new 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 เนี่ยคือผมไม่เคยมีเว้ย แต่คือตอนเนี้ยไม่รู้ว่าทำไมผมเสียใจวะไอ้แค่ผมเสียใจเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าถ้ามันออกเป็นเอสอะ มันก็แค่เอาไมเลทไปแลกสาวเจ้าป่าผมก็จะได้ทั้ง2ตัวก็คือได้เอสดาวขึ้นด้วยแล้วก็ได้สาวเจ้าป่ามาใช้ด้วยแต่คือตอนเนี้ยพอได้สาวเจ้าป่ามาเอสมันก็ไม่ได้ขึ้นดาวแล้วไงเพราะว่ามันไม่มีแลกเศษใช่ปะล่ะไอสัตว์คือถ้าออกมาเป็นเอสอะผมจะได้ทั้ง2ตัวแต่ถ้าออกสาวเจ้าป่าเนี่ยคือผมก็ได้ตัวเดียวเอสก็ไม่ได้ขึ้นดาวทำไมผมเสียใจวะทั้งที่ผมรอมันมานานมากแล้วไอ้เฮ้ย โอ้โห ไมเลท120ครับไมเลท120ครับ โอ้โหเหล็ก10เศษแม่งมาให้ช้ำ arena มีให้แลกบ้าเศษเอสอะ ปลดดาวอะครับเจมบอกช้าก่อนเดี๋ยวก็มีวันอื่นกลัวจะเก็บเพชรไม่ทันแล้ววะดินี่ก็แบบว่าเพื่อความบันเทิงเลยนะเพชรจริงๆอะจริงๆอะผมจะดองเพชรพวกนี้ไว้รอ patch ใหม่ด้วยนะ patch ก็คือไอ้3ตัวละครใหม่อะ